สวัสดีครับผมของเข้าแล้วครับ ดอกคาเนะนะครับผม ดอกลำโพงคาเนะนะครับผมเรามีสต็อกนะครับผม ใครสนใจรุ่นไหนนะครับ มีเกือบทุกรุ่นนะครับ รุ่นนี้มาเป็นรุ่น BM 500B เนาะนี่มีเจ้าเขาจะในกล่องเขาจะมีสเปคให้นะครับผมมีสเปคกับสติกเกอร์นะครับผมเดี๋ยวเราดู ครับ เดี๋ยวดูว่าข้างใน เอาไปแกะเลย ครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น BM 15 นิ้วเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะ ตัวนี้นะครับ นี่ นี่นี่ยกขึ้นมามั้ย นี่ รอๆอย่างนี้เลยนะครับโอ้ร้อนแดด ใส่กลางแดดเลย ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก นี่เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ เราเข้ามาเยอะนะครับ50 ดอกนะครับล็อตนี้50 ดอกนะครับ ใครสนใจนะครับผมล็อตนี้นะครับมานี่ นี่ครับผม ดอกเป็นดอกรุ่นคาเนะ BM 650 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับผมตัวนี้นะครับผม เป็นดอก เสียงกลางนะครับผมทางกลางทำเบสทำกลางก็ได้นะครับ ตัวนี้นี่หน้าเติมสวยๆอย่างนี้นะครับ เข้ามา 50 ดอกนะครับผม 50 ดอกนะครับผม ดอกไม่แพงนะครับผมดอกละ 1,650 บาทเท่านั้นนะครับผม เป็นช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้ราคาลดนะครับผม 1,650 บาทนะครับผมคราวนี้ใครสนใจก็มารับได้ที่ร้านมิกมิวสิกนะครับผม อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ ล่ะ นี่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 ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น E 12 500S นะครับผมเข้ามา ประมาณ 20 ดอกนะครับ เข้ามาประมาณ 20 ดอกนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ข้างในก็จะมีเหมือนกันนะครับสติกเกอร์กับ สเปคดอกก็ร้อนร้อน โยกไปเลย มาดูตัวนี้นะครับ มาดูตัวนี้นะครับ เป็น รุ่น E 12 500S นะครับ E 12 500S นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับผมสวยๆเลยยกขึ้น นี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมนี่ E 12 500S นะครับผม ของคานี้เข้าของเข้าแล้วครับ ใครที่กำลังหานะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย นะครับผมสวยๆนะครับผม มาตัวนี้นะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมตัวนี้ นะครับสวยๆเลยนะครับผมสวยๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นถูกมาเนาะเป็นรุ่นถูก ตัวนี้ก็เป็น12 500 วัตต์ 400 วัตต์นะ มรกตก็มีไปเอามรกตมา ล้างหนึ่ง กองเอากอง เอามากองหนึ่ง นี่จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผม12 KA 12โอ้ร้อนร้อน โอ้ยว่ากันเฮ็ดตากแดดเนาะสัวเดี๋ยวฝนตกห้ำ นี่ครับ นี่รุ่นนี้เลยเป็นรุ่นใหม่นะครับผมทำกลางใสๆนะครับผม ดอกละ750 บาทเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ดอกละ750 บาทเท่านั้นเองนะครับมีเข้ามาประมาณ50 ดอกนะครับ50 ดอกว่าอยู่ในบ้านก็มีอีกนะครับตัวนี้ ของคานินะครับผม แล้วก็จะมีรุ่นมรกต Mark II นะครับมรกตก็มีนะครับ นี่รุ่นนี้มา50 ดอกนะครับมีของอยู่50 ดอกนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้ร้าน มิกมิวสิกครับผมอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม มิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผมใครสนใจก็ สอบถามมาได้ มันเจอว่าหรอมรกตเขียว ใครรีบใช้งานก็มารับได้เลยนะครับผมมีของครบนะครับผมใครสนใจก็ สอบถามมานะครับผมจากร้านเบอร์โทรศัพท์ 086-256-1322 ครับผมร้านมิกมิวสิกอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมอยู่อำเภอนางรองครับผม แกะ นี่อีกรุ่นนะครับอีกรุ่น นี่เป็นอีกรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็มีของนะครับผมมีของพร้อมจำหน่ายนะครับผม ตัวนี้ก็มีของเป็นมรกตนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมรกตนะครับผมมาเดี๋ยวมา นี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ12 นิ้วนะครับ นี่ตัวนี้ก็อัปเกรดขึ้นมา500 วัตต์นะตัวนี้500 วัตต์นะครับผม2 นิ้ว500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็890 บาทเท่านั้นนะครับผม890 บาทที่ร้านมีของเลยนะครับ แล้วก็จะมีหลายรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชม ข้างใน ร้อนๆนะครับ จะมีหลายรุ่นเลยนะครับจะมีหลายรุ่นนะครับนี่คานี้นะครับ เรามีสต็อกทุกรุ่นนะครับตัวนี้ก็เป็นนี่ครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับเป็น12 AB 5 600 วัตต์นะครับตัวนี้ทำเสียงกลางนะครับผม นี่ดอกละ 1,350 บาทนะครับแล้วก็มาตัวนี้12 บวกนะครับ 1,400 บาทนะครับผม แล้วก็จะมา 12 650 บวกตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 1,450 บาทนะครับผมนี่เป็นดอกลำโพงของแบรนด์คานินะครับผมใครสนใจ เรามีสต็อกนะครับผมนี่ ดอกนี่ครับ อันนี้ 600 นะครับผมรุ่น 600 นะครับ ตัวนี้ 650 บวกนะครับผม มีสต็อกนะครับผม อันนี้มรกตนะครับผมมีอยู่ ประมาณ 20 ดอกนะครับ ครับผมใครสนใจก็สอบถามมาได้ร้านมิกมิวสิกอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สวัสดีครับ